5
4
3 2 1ปรบมือให้กับแปดริ้ว
เหนียวเก่ง
117มีหวยด้วยนะฮะ117นะฮะ แอบเห็นแวบๆมาสักครู่นี้
จริง
เลข117
ของ ปีที่ 100
ครบ 117 ปีนะครับของการจัดงานนะครับ
จ้ะ
แบบจัดมาเลยเมื่อสักครู่นี้เปิดด้วย117ก่อนเลย <laughs> ใครที่อัดวิดีโอไว้ส่งตบมือด้วยนะฮะ สวยมากครั้บ
โอ ย
แชมป์เก่านะครับดูว่าจะครองแชมป์รักษาแชมป์ไว้ได้หรือเปล่า
แปดริ้วนี่ก็แปดริ้วค่ะ
ครับผม นี่
อันนี้ส่งดาวกระจายไปก่อน
กำลังเห็นว่าขึ้นไปตอนไหนอ้อเห็นแล้ว นะครับเห็นพุ่งขึ้นไป
เจ้าค่ะ
ชุดใหญ่แน่ครับตรงนี้นี่
ถึงเลยเจ้าค่ะถึงพระจันทร์ทรงกลด
ครับผม
ถึงพระจันทร์ทรงกลด ดูสิเจ้า
สวยงามมาก
ส่งออกไปแตกเป็นแสง
ใช่แล้วครับ
กลายเป็นพระจันทร์ทรงกลด มากสวยมาก ดีมากลูก
ว้า ว
น้องกรี๊ดดีมากค่ะ
นะครับ เรา ครับผม
ว้าวเสียงเพราะมากเลยจ้า
จะรักษาแชมป์ไว้ได้หรือไม่ โอ้โหสวยมากครับ กระจายสวยมาก
มีเสียงปรบมือด้วยนะจ๊ะให้กำลังใจกับแบบ สุดยอด
ครับสว่างไสวไปทั่วท้องฟ้า
ไม่น่าเชื่อ จะตั้งโปรแกรมได้
ครับผม ใช่แล้วครับ
ดูสิจ๊ะมีอะไร
อยู่ข้างล่างสิครับ โอ้โหยังกระสายน้ำพุ ว้าว ครับสำหรับทีมนี้เป็นทีม8 9นะครับ โอ้โหนี่ตอนนี้ครับข้างล่างครับ ข้างล่างด้วยข้างบนด้วย